สวัสดีครับ กาสวัสดี เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกๆคนทุกท่าน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงและก็ เอฟ ซี ทุกท่าน รวมทั้งผู้ที่ผ่านเข้ามา รับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอนี้เนาะ นะครับ การสืบเนื่องจาก ข้อความที่บอสโจได้โพสต์ขึ้น เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้กลางดึกหน่อยนะครับ ผมก็ได้เว้าข่าวในจุดนั้นแหละนะครับ กะ มีโพสต์ขึ้นมาอีก นะครับประมาณสามโพสต์แต่กะสาระเดียวกันผมก็เลยอ่ะ มาบอกเป็นคลิปเดียวเลยนะครับมาพูดเป็นคลิปเดียวเลยนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์และก็ ผู้ที่แสดงความคิดเห็นครับไปในทางที่แบบว่า ตรงกันข้ามไหมครับพี่น้องครับ ตรงกันข้ามกับที่บอสโจเราพิมพ์เลยนะครับ คือมันจะตรงกันข้ามเลยนะครับแล้วก็เลยโพสต์กันมากสินะครับเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งครับ นี่ อ่ะนี่ครับ เราโพสต์ว่า อย่าโยงอย่าโยงในทาง ไม่ดี อย่าโยงไป อ่าอย่าโยงในทางลบๆอืมโพสต์ที่แล้วกับโพสต์มาว่าเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะนะครับ ไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี ในทางที่ไม่ดีเลยคือ นะครับพี่น้อง โพสต์เมื่อวานเนี่ยนะครับโพสต์เมื่อเมื่อวานน่ะที่เป็นเพื่อนสีสมๆนะที่ผมได้เว้าไปนะคลิปก่อนนี่แหละ แล้วก็บ่ได้เว้าถึง เอฟ ซี เลยนะครับ อีหลีผมก็อ่านดูไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี เลย อันนี้คือเรื่องจริงนะครับบ่ได้พูดถึง เอฟ ซี เลยนะครับมิแต่บอกให้เบิ่งความบันเทิงความม่วนเนาะ อ่าแล้วก็เว้าเองพร้อมละในคลิปอะที่เป็นคำพูดกันเลยแหละที่ในคลิปผมพูดอะนะครับอ่า ไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี เลยผมอนุญาตอ่านต่อนะครับผม อ่า <coughs> เรารัก เอฟ ซี เราเคารพ เอฟ ซี อย่าโยงอย่าบิดเบือนคำโพสต์ของผมละว่านะครับผมไม่เคยพูดให้ร้าย เอฟ ซี ผมไม่เคยพูดคำว่า เอฟ ซี สายนอกสายป่า นี่ผมถึงบอกว่านะครับพี่น้องครับอิหยังกะสร้างเนาะ ให้ฟังบอดซะ อืมถ้าเราเว้าออกมาจังไดนะครับก็จังว่าตามเล่าแต่ถ้าเราบ่ได้เว้าผู้ใดเว้ากะสร้างนั่นคือส่วนบุคคลเพิ่น นะครับ อ่าอ่านต่อเนาะพี่น้องเนาะอ่าผมนึกสายตอนกระปานี่ผมไม่เคยพูดให้ เอฟ ซี ในทางไม่ดีอืม หักกระดอนะครับ อย่ามาปันอย่ามาคอมเมนต์ในทางลบๆนี่นะครับส่วนเรื่อง YouTube รอบนอกคนทำข่าวศิลปินเราวงเราในทางที่ไม่ดีก็มีเยอะเราก็เอ้ยในทางที่ดีก็มีเยอะเราก็ชื่นชมอยู่แล้วแต่มันจะมีบางช่องที่บางครั้งนะครับบางคำพูดนะครับ ก็สื่อสารในทางไม่เป็นจริงอ่าในทางลบๆผมก็โพสต์กล่าวตักเตือนอ่าส่วนช่องทำดีพูดดีอ่าทำดีทำไปเราชื่นชมผมก็พร้อมสนับสนุนด้วยนี่ไม่ได้ว่าเลยนะไม่ได้ว่าอะไรเลย ส่วน เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อยอ่า ส่วนมากคอมเมนต์ในทางที่ดีอยู่แล้วรักและศรัทธาอ่า ส่วนพวกมาคอมเมนต์ลบๆหาแต่เรื่องโยงให้คนทะเลาะกันพวกนี้เราเรียกพวกเสี้ยมอ่า พวกปั่นให้คนแตกแยกกันอย่าหาทำเราว่า รักผมรัก ลูกทีมผมรัก องค์กร <coughs> ที่ผมบริหารก็ต้องสนับสนุนและส่งเสริมพลังบวกกัน อ่า สร้างผลงานสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับสร้างเสียงหัวเราะให้คนมวลดราม่าดาขี้ดาดัก มันเลยสิติดเหลืองเออ เอาหนีไกลๆอย่ามาบอกให้ผมฟัง บออยากเห็นบออยากทราบนะครับบออยากมี อยู่นี่มีแต่มวลบันเทิงเบิ่งแล้วหัวเราะ ต่ออายุมีรอยยิ้มนะครับหักแพงกันส่วนตัวละว่านี่คือโพสต์โพสต์หนึ่ง นะครับก็มีอีกโพสต์หนึ่งครับพี่น้องครับเนาะอ่าจะอ่านต่อโพสต์ที่สอง มันจะเป็นเรื่องราวต่อกันนะครับจะเป็นเรื่องราวที่ต่อกัน อ่าคือบ่ลงแหละลูกพี่ เอาเดี๋ยวเด้อ ผมใส่โปรแกรมทายครับโปรแกรมอัดนะ แน่นอนเนี่ย อ่าบ่เป็นหยัง เอาลงมากก็ได้อ่ะ ปึ๊บออกไป ตัวนี้ขึ้นมาบัดนี้ครับนี่ <coughs> ผมอายุจะสี่สิบ อยู่วงสาวน้อย มาตั้งแต่เกิดนะฮะผมบริหารเต็มตัวจะเข้าปีที่สิบแต่ก่อนทุกครั้งผมโพสต์ผมพูดจะจบ นะละว่านะครับ และจะไปในทิศทางเดียวกันเพราะ ก่อนผมจะโพสต์อะไรทั้งเฟซทั้ง YouTube ผมคิดวิเคราะห์ไต่ตรองอย่างถี่ถ้วนผมว่าผม <coughs> มีเหตุมีผลผิดถูกและทำหน้าที่เป็นผู้บริหารและเป็นผู้ใหญ่พอ มาตอนนี้ผมจะโพสต์อะไรณตอนนี้นะครับพี่น้องครับนะครับณตอนนี้นะฮะ <coughs> ผมจะโพสต์อะไรมันก็จะมีพวกคอมเมนต์ในทางลบๆมีคอมเมนต์มา เอ่อมีคอมเมนต์ลบแปลกๆไปในทางไม่ดีและจะ และมีพวกจับคำพูดคำโพสต์ของผม อืม ที่พูดเรื่องหนึ่งแต่คอมเมนต์ไปอีกเรื่องหนึ่งที่จะโยงไปในทางดราม่าแสดงว่า พวกปั่นพวกเสี้ยมพวกจ้องทำลายมันต้องมี อ่าแสดงว่า ต้องมีพวกที่จะจ้องทำลายโดยให้ เอฟ ซี ทะเลาะกันแล้วโยงมาใส่ผู้บริหารนะครับอันนี้ ผมก็เคยบอกพี่น้องเด้ คือละว่าเลยนะครับผมว่าอัน มันสิมีคอมเมนต์แบบแปลกๆนะคือเมื่อวานนี้ โพสต์เมื่อวานเนาะบอสโจเราไม่ได้เว้าถึง เอฟ ซี เลยเด้นะครับไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี เลยแต่ ทำไมมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ เอฟ ซี มา ทำไมมีคอมเมนต์ที่บอกว่า บอสโจแล้วว่าให้ เอฟ ซี บอสโจแล้วแบ่งแยก เอฟ ซี คือไม่มีเลยเมื่อวานเนี่ยไม่มีคำว่า เอฟ ซี เลย นะครับโพสต์ที่เราเว้า อันนี้แม่นอีหลีนะครับกลับไปอ่านมันเลยคือเราบ่ได้ไปว่าให้ เอฟ ซี อย่างเลยนะครับ เมื่อวานนี้นี่คือเรื่องจริงบานเป็นอย่างคือมีคอมเมนต์มาว่า พยายามไง เออ แล้วเอามาโพสต์ ได้เอามาคอมเมนต์ นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ต่อๆกัน คือเพิ่งสร้างขึ้นมาทั้งนั้นน่ะ นะครับ อ่าเพิ่งสร้างขึ้นมาทั้งนั้นน่ะ ช่องนะครับเพิ่งสร้างแล้วก็มีคอมเมนต์ต่อๆกันน่ะคอมเมนต์ต่อๆกันพอคอมเมนต์ปุ๊บก็จะมาต่อๆกันพอเข้าไปเบิ่งเอ้า เพิ่งสร้างมาดีกว่าก็แสดงว่ามีคนที่จ้องอยู่แล้ว คือสมมติว่าเขาบอกเรื่องไก่ยังเสีย นะครับคือสมมติว่าเรามาพูดเรื่องไก่แต่ว่า พวกนี้จะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับว่า ลิง อ่าหรือว่าไดโนเสาร์เป็นอย่างนั้นคนละเรื่องอ่ะ <coughs> คือแบบว่าคนละเรื่องอ่ะ อ่า ไก่ก็เป็นสัตว์อยู่แล้วไดโนเสาร์ก็เป็นสัตว์อยู่แล้วแต่ว่ามันคนละประเภทคนละพวกกันใช่ไหมก็คือกันครับ อืม บอกเรื่องนึงเขาพิมพ์เรื่องบอสโจแล้วพิมพ์เรื่องนึงเนี่ย ก็จะมีมาแล้วมาอีกเรื่องนึงเนี่ยผมพูดอีกเรื่องนึงเขาก็จะพูดไปอีกเรื่องนึงนะก็จะมีคอมเมนต์มาอีกเรื่องนึง จริงๆครับอันนี้คือเรื่องจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเอากลายเป็นเฮ้ย กลายเป็น อะไรอ่ะ เป็นบ่ คืองงอ่ะ คือเอาเบิ่งอยู่ดีมีความสุขอยู่ดีจึงเอาเกิดดราม่ามาเอา คือเจ้าคือคิดไปได้นะคือแบบจ้องอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่าพี่น้องครับ ให้ดูนะครับให้เบิ่ง <coughs> ให้เบิ่งที่บอสโจแล้วก็คำที่ออกมาจากปากเล่า นะครับถ้าบางเทื่อเอาไปจับต้นชนปลายเองหรือว่าอย่างต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจผิดมันจะให้เป็นช่องว่างให้คนที่เขาคิดไม่ดีเนี่ย นะครับมาโจมตีนะครับมาปล่อยพลังบวกให้เฮาถึงเขาเป็น เอฟ ซี กันอยู่แล้วเนี่ยฮักแพงกันอยู่แล้วเนี่ย นะครับเนาะนั่นแหละครับพี่น้องครับฮักแพงเบิ่งแย่งกันครับเป็นกำลังใจให้ทีมผู้บริหารกำลังใจศิลปินสู่คนนะครับมื้อนี้สาวน้อยเป็นแพงนำโดยพ่อโจกับอีหลานะครับแสดงอยู่ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับโรจนะ นะครับเป็นงานไหลพี่น้องไปพบพ้อกันได้คือเก่าขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับสวัสดีครับ